สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีนะคะ เปิดบัญชีสลากออมสินพิเศษดิจิทัลด้วยตัวเอง บนแอป mymo ไม่ต้องไปธนาคารแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้นำข่าวสารดีๆมาแจ้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดบัญชีสลากออมสินพิเศษดิจิทัลบนแอป mymo นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าสลากดิจิทัลคืออะไรนะคะ สลากดิจิทัลคือสลากออมสินพิเศษ ที่ผู้ใช้บริการสามารถทำรายการ ฝาก ถอน ตรวจสอบข้อมูลสลากดิจิทัล และสามารถตรวจสอบเงินรางวัลสลากผ่านช่องทางบริการโมบายแบงกิ้งหรือแอป mymo ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อสลากดิจิทัลนะคะ เราจะต้องไปเปิดบัญชี หรือเปิดทะเบียนสลากบนแอป mymo ด้วยตัวเองตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ การเข้าสู่เมนูสลากดิจิทัลนะคะ มีทั้งหมด 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแอป mymo เราจะเห็นคำว่าสลากดิจิทัลนะคะ หรือวิธีที่ 2 นะคะ กดเมนูบัญชีนะคะ กดแท็บเมนูผลิตภัณฑ์และบริการ หลังจากนั้นเลือกแบนเนอร์สลากดิจิทัลนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 นะคะ อ่านรายละเอียดผลิตภัณฑ์ หลังจากนั้นกดเปิดบัญชีนะคะ ระบบนะคะก็จะให้กรอกเลขหลังบัตรประชาชนค่ะ มีทั้งหมด 12 หลักนะคะ 2 ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษ 10 ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ แล้วกดถัดไปค่ะ ระบบนะคะก็จะขึ้นข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะ ตรวจสอบข้อมูลการเปิดบัญชี หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็กดยืนยันค่ะ ต่อไปนะคะก็กดยืนยันข้อมูลถูกต้องนะคะ หากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูล กรุณาติดต่อธนาคารออมสินสาขาได้เลยนะคะ ระบบนะคะก็จะให้อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการเปิดบัญชีสลากดิจิทัลนะคะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ กดถัดไปนะคะเพื่อรับรหัส OTP ระบบนะคะก็จะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับแอป mymo นะคะ เมื่อได้รหัสแล้วนำมากรอกนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ระบบก็จะขึ้นว่าเปิดบัญชีสลากดิจิทัลสำเร็จนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เพื่อยืนยันการเปิดบัญชีสลากดิจิทัลสำเร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การเปิดบัญชีสลากดิจิทัลนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาทำวิธีการซื้อสลากดิจิทัลด้วยตัวเอง นี่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับสลากออมสินพิเศษดิจิทัล ถ้าใครไม่อยากไปที่สาขาก็สามารถเปิดบัญชีตรงนี้เราซื้อเองได้เลยค่ะ หากใครสงสัยอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เราจะได้ไปหาคำตอบมาให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ